สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Money ที วี ออนไลน์นะฮะ วันนี้นะครับก็มีแอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอป เกี่ยวกับการท่องอวกาศนะครับแต่ว่าการท่องอวกาศของแอปนี้นะฮะถือว่า พิเศษมากนะครับก็รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมรอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอเลยละกัน โอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามานะครับทำการติดตั้งลงเครื่องของท่านผู้ชมเองให้เรียบร้อยนะฮะ แอปนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะรู้จักแล้วหรือเปล่านะฮะบางทีมันอาจจะเป็นแอปใหม่สำหรับบางคนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแอปเก่าสำหรับบางคนนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะทีนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับอันดับแรกหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อท่านผู้ชมเปิดแอปขึ้นมานะครับระบบเขาจะพาท่านผู้ชมเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูที่รูปยานอวกาศตรงนี้นะครับอันดับแรกเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะตรงหนึ่งวงกลมสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ทีนี้เกมนี้นะครับเล่นยังไงนะครับก็ให้เราแตะไปที่ รูปตัวยานนะครับก็จะมี จำนวนคอยจำนวนคะแนนเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะกดนะครับก็ให้เราแตะไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเลขเขาก็จะวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะฮะอ่าเป็นจำนวนการเดินทางของเรานั่นเองนะฮะ ตัวนี้อย่างนี้นะครับเขาจะแสดงยอด นะครับว่าเราอ่าวิ่งไปถึง กี่กิโลแล้วนะฮะเมื่อเราดูอ่าเมื่อเราวิ่งไปแล้วนะครับ เมื่อครบนะครับ ที่กำหนดที่จะต้องหยุดพักเนี่ยนะครับก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราดูโฆษณาไปนะครับ กดดูโฆษณาไปได้เลยนะฮะ หลังจากที่เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับก็ให้เรากดกากบาทออกไปได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับเราสามารถแตะไปที่ยานนะครับเพื่อ วิ่งต่อได้นะฮะหรือไม่เราก็แตะไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อให้ระบบเขาวิ่งออโต้นะครับก็จะเป็นบวกหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราแตะเนี่ยจะบวกสามบวกสี่เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกๆเก้านาทีนะครับสังเกตตัวเลขตรงนี้นะครับเราสามารถมากด ให้ยานวิ่งได้ใหม่นะครับตอนนี้เราวิ่งมาถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรแล้วนะครับวิธีการดูยอดคะแนนนะครับดูตรงไหนนะครับก็ให้เรากดไปที่ มีตรงนี้นะครับ เขาจะโชว์นะครับว่าเราเนี่ยนะครับได้ยอดคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราได้มา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนแล้วนะครับ ถามว่ายอดคะแนนเราได้จากอะไร ก็คือเราได้จากตัวเลขที่วิ่งวิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ หนึ่งวันเราสามารถเข้ามาเช็คอินได้นะครับ เราจะได้รับเพิ่มที่ ยี่สิบ คะแนนนั่นเองนะครับ แอปนี้นะครับเป็น เขาไม่ได้เรียกว่าคะแนนเนาะนะครับ แอปนี้ แต่ว่าผมจะเรียกเป็นคะแนนแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ทีนี้วิธีการใส่โค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการใส่โค้ดเมื่อท่านผู้ชมกดมาที่หน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ใส่โค้ดเนี่ยจะมี pop-up อ่าแบบนี้เลยเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ เมนูนะครับ ก็จะมีเมนูใส่โค้ดด้วย ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ ก็ให้เราใส่โค้ดนะครับ ผู้แนะนำนะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะฮะ ถ้าเราใส่โค้ดผู้แนะนำนะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะฮะ ทีนี้เรามาดูเมนูที่สาม invite นะครับ เมนูที่สาม คือเมนู invite ตรงนี้นะครับ ก็คือโค้ดตรงนี้ผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปใส่นะครับ วิธีการใส่โค้ดเนี่ยไปที่หน้านี้นะครับ ไปที่หน้าแท็กนะครับ ก็จะมี เมนูตรงนี้นะครับ จะเป็นเมนูรูปคนอยู่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปใส่นะฮะ ทีนี้นะครับแอปนี้เราสามารถ copy link นะครับ หรือว่าจะแชร์ลิงก์ของแอปนี้นะครับ ไปทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับ ในการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ใครที่มีเพื่อนเยอะหรือว่าอยากจะแชร์แอปนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาที่ option โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้เลยนะครับ พร้อมกับ copy code ของท่านผู้ชมเองนะครับ ไปแนะนำเพื่อนๆของท่านผู้ชมด้วย นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำงานของแอปนี้นะครับ ส่วน ใครนะครับที่ อยากจะตั้งค่าเมนูอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถเข้ามาเซตตรงอีเมลตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของแอปเขาต่างๆนะครับ จะเป็น My Reward อะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนแอปเขานะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ โอเค ทีนี้เรารอแค่รับเวลานับถอยหลัง แล้วเราก็มากดเล่นใหม่ แค่นั้นเองฮะสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ง่ายๆ นะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแลกเงินก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม PayPal ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมี option การแลกเงินนะครับ เข้าสู่บัญชี PayPal นะฮะ แล้วก็ Google Pay นะฮะ Amazon นะครับ นะครับ แล้วก็มีพวกอ่า Steam Xbox อะไรต่างๆนะครับ PlayStation ก็มีนะครับ คือมีการแลกเงินเข้าสู่บัญชีต่างๆ เยอะแยะมากมายสำหรับแอปนี้นะครับ โดยเฉพาะหลักๆแล้วนะครับ เราสามารถ แลกเข้าสู่บัญชี PayPal ได้นะครับ บัญชี PayPal นะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น คะแนนนะครับ เราสามารถแลกได้ สอง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เราสามารถแลกเงินตรงนี้ได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านคะแนนนะครับ จะสามารถแลกได้ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ความจริงแล้วนะครับตรงนี้นะฮะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งมาถึง ห้าแสน กิโลเมตรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราสะสมวิ่งวิ่งไปเนี่ยนะครับตัวเลขที่บวกบวกวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับเราถูกสะสมขึ้นมาได้ครบถึง ตามจำนวนนะครับ ยอดตรงนี้ครบตามจำนวน เก้าหมื่น เนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นเงินเข้าบัญชี PayPal ได้แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปถึงจุดนี้นะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับมีจุดการถอนขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ คะแนนก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น คะแนนนั่นเองนะฮะโอเคนะครับ วิธีการเล่นของแอปนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดเข้ามาเล่นดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับทันทีนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คะแนนนั่นเองนะครับผมแอปนี้นะฮะสำหรับคนที่รู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชมอีกหลายๆคนเลยที่ยังไม่รู้จักเนาะนะฮะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ